จากการที่มีเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเนี่ย ทางทางการแพทย์เนี่ยเราถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงสำหรับหัวเข่า เพราะว่าหัวเข่าเนี่ยพึ่งเอ็นไขว้หน้าเป็นหลักนะครับในการที่จะทนต่อการแรงบิดเกิดจากการเลี้ยวไปเลี้ยวมาคนที่เป็นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเนี่ยก็คือว่าจะมีอาการว่าเวลาเดินตรงเนี่ยเดินได้ แต่เวลาเดินซิกแซกหรือเดินเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหมุนตัวเร็วๆหรือว่าวิ่งแล้วจะหยุดกระทันหันอย่างเงี้ยจะทำไม่ได้ นะครับนั่นคือหัวเข่าหลวมจากเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเมื่อหลวมแล้ว กระดูกอ่อนและหมอนรองกระดูกซึ่งเป็นตัวที่คอยรองรับ ตรงนี้ครับ นี่คือหมอนรองกระดูกนะครับและกระดูกอ่อนคือสีสีฟ้าเนี่ยนะครับ จะคอยรับแรงปกติเข่าหมุนอยู่ในแนวนี้เท่านั้น นะครับแต่ว่าตอนนี้ การที่ไม่มีเอ็นไขว้หน้าเนี่ยนอกจากมีหมุนอย่างนี้แล้ว ยังมีหมุนแนวนี้ด้วย ทำให้เกิดความสึกเกิดขึ้นความสึกนั้นก็หมายถึงเข่าจะเสื่อมก่อนกำหนดการรักษาของเอ็นไขว้หน้าเนี่ยเผอิญ โชคร้ายอย่างหนึ่ง <laughs> ก็คือว่าเอ็นไขว้หน้าเนี่ยไม่สามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้ นะครับเมื่อซ่อมแซมตัวเองไม่ได้ก็ต้องพึ่งหมอในการที่จะผ่าตัดเพื่อจะสร้างเอ็นไขว้หน้าเราไม่ได้เราไม่ได้ต่อเอ็นไขว้หน้ากันนะครับเราจะสร้างเอ็นไขว้หน้าก็คือเอาเอ็นจากที่อื่น เอ็นจาก hamstring เอ็นจากเอ็นด้านหลังหัวเข่าเอ็นจากลูกสะบ้าเอ็นจากที่อื่นที่ไหนก็ได้นะครับ มาทำเป็นเอ็นไขว้หน้าตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อให้เข่าเนี่ยมีเอ็นไขว้หน้าเกิดขึ้นแล้วเขาก็จะกลับมามีกลไกของการเคลื่อนไหวที่เป็นปกติ โดยทั่วไปเนี่ย มันก็จะมีโปรแกรมเป็นเดือนๆไปครับเดือนที่หนึ่งทำอะไรได้บ้างเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้า เดือนที่หกก็เริ่ม เล่นกับฟุตบอลได้อะไรอย่างเงี้ยครับเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดก็แข่งขันได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือโดยคร่าวๆก็เป็นโปรแกรมการฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่อยู่โดยรอบหัวเข่าให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ในกีฬาทุกประเภทเลยครับ ในกีฬาที่มีการปะทะ รักบี้ฟุตบอล อเมริกันฟุตบอลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยพวกนี้ก็จะเจอเยอะหน่อย นะครับแบดมินตันเทนนิส surfboard wakeboard อะไรต่างๆที่มีการบิดของหัวเข่าก็เกิดได้บ่อยเหมือนกัน เราก็รักษากันอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับการเตรียมตัวก่อนลงสนามเนี่ยนะครับก็ต้องมีการ เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ นะครับเหยียดยืดกล้ามเนื้อให้ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ในทุกๆวันเนี่ยเราก็ต้องมีการเวทเสริมสร้างกล้ามเนื้อต่างๆให้แข็งแรงอยู่เป็นประจำ ก่อนเล่นก็มีการเหยียดยืดกล้ามเนื้อเพื่อให้มีความยืดหยุ่นที่ดีนะครับ ผู้ที่อยากจะมาตรวจดูว่าร่างกายพร้อมในการที่จะเล่นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยศูนย์เวชศาสตร์การกีฬาของเราเนี่ยนะครับของโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเราก็มีโปรแกรมมากมายนะครับในการที่จะ ตรวจเพื่อวินิจฉัยหรือว่าค้นหาการบาดเจ็บที่มีอยู่ก่อนหรือว่าป้องกันนะครับในการที่จะทำให้ไม่เกิดการบาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นมาให้ความรู้อะไรต่างๆเราเรามีนักเวชศาสตร์การกีฬาเรามีนัก กายภาพบำบัดคุณหมอกายภาพบำบัดนะครับคอยแนะนำให้อยู่นะครับ